เป็นบ่าวหัวแดงหน้าตาภูธรบ้านอยู่ในมั่ง
สำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท แก๊สท็อปอัพ อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุยเอากล่าวสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผมช่อง Mix Survey นะครับทุกคนก็ตอนเปิดคลิปมาเนี่ยน้องชายผมเนี่ยร้องเพลงให้ฟังนะทุกคนเสียงเพราะไหมครับเพราะอยู่แล้วครับน้องชายผมเนี่ยเขาชอบร้องเพลงไงทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมเนี่ยเล่น เอ็ม พี ไฟว์ นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ยังสงสัยไหมว่าเล่นหนูท่อเนี่ยพาอะไรไปบ้างไหมไม่ต้องพาอะไรไปเลยทุกคนเราหนูท่อไงเราพาอะไรไปเยอะแยะเราพาแค่กระสุนแม็กห้าสิบเกาะหมวกอะไรแค่นี้พอทุกคนเราไปลูดขานะครับเราไม่ได้ไปวิ่งใส่นะครับทุกคนเออนึกว่าหนูท่อเนี่ยไม่ต้องพาอะไรเยอะแยะเพราะวันก่อนเนี่ยมันมีคนว่าผมไปมันบอกว่าเออเล่น
ไปไหน
เอ็ม พี ไฟว์ ไม่พาอะไรมาเลยเนี่ยก็ไม่ต้องพาอะไรทุกคนเออก็เราเล่นหนูท่อแล้วจะพาอะไรไปเยอะแยะใช่ไหมเราอยากไปลูดขาชิวๆแต่เกมนี้เนี่ยเราอยู่ในแมปคลังแสงนะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรเดือดทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับทุกคนไปเลยโอเคครับเกมนี้เราอยู่กับทีมงานเดิมนะครับทุกคนพี่แบงค์พี่เมาส์น้องฟิล์มนะครับ
โอ้ยเน็ตกูเป็นไร
คนอื่นเขาปาปืนดีๆมาทั้งนั้นนะผมเอา เอ็ม พี ไฟว์ มาคนเดียวฮ่าฮ่า ไปแล้วเดี๋ยวเราไปหนึ่งนาทีกันเลยทุกคนเน็ต ping จัดเลยทุกคน
โอ้ยนี่
เรดาร์มาเรดาร์มา
โอเคพี่โอเคตอนนี้เรดาร์กำลังมานะทุกคนนะ เรามาเปิดประตูกันเลย ปาแก๊สก่อนนะครับ จำไว้นะครับตรงนี้ปาแก๊สดักไว้นะเพื่อที่ไม่ให้ไอ้เหลืองมันวิ่งเข้ามาหาเรานะครับทุกคน
เต็ม
วิธีนี้ผมได้มาจาก
เต็มเต็มเต็ม
น้องฟิล์มพี่แบงค์พี่เมาส์นะครับพอเขาเล่นคลังแสงกันบ่อยเห็นปะเราต้องปาประตูกลางด้วยนะทุกคน
กระสุนใครวะ บอท
เดี๋ยวหาระเบิดตั้งไว้ก่อนเผื่อได้ใช้นะครับ เอ่อเนี่ยไอ้เหลืองเดินเข้ากันมาแล้ว รู้สึกว่าซีซั่นนี้เนี่ยมันจะเดินทะลุแก๊สได้นะทุกคน
ได้มาช้าแม่งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่ได้เปิด
ความสามารถเยอะไอ้พวกนี้เนี่ย เดี๋ยวตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะ
นี่
ตอนนี้ประตูใกล้เปิดแล้วอ่าเนี่ยเปิดแล้วทุกคนประตูเปิดละไป เราปาสโมก เพื่อปิดทางที่เราจะวิ่งเข้านะ มีบอสเปล่าวะ
ที่ใหญ่เล่นกันอยู่นู่นเลยอ่ะ
ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหยิงโคตรแรงเลย ผมฉีดยาเขียวตั้งไว้แล้วนะทุกคน
เหี้ยหมด
เอ้ย
โอ้ยมันยิงกูหวย
โอ้บอทวีเรสด้วย
เรื่องมาล่าง
เราเคลียร์บอทเลย อ่าเราเคลียร์
ไม่ไว้ครับวะ
เอ็ม พี ไฟว์ ผมพี่ เอาเขามาเปิด safe ล่างกันหมดแล้ว อ่าผมเติมยาก่อนแล้วกัน
โอ้เกมแรกกูได้ตังค์
เติมยาก่อนเติมยาก่อน เดี๋ยวเราวิ่งตามพี่เมาส์ไปเลย
เมื่อกี้ประตูเราเปิดฝั่งเดียวมั้ง
โอ้ย
ไม่แน่ใจ
อะไรวะเนี่ยขยะปะเนี่ย
เอ๊ะ
เหี้ยยาเป็นเซฟเลย
ผมมาเปิดเล้าล่างนะทุกคนนะ
อะไรวะ
โคตรเกลือ นี่แปดหมื่นนะเนี่ย
โอ้ย
ดูดิโห
เป็น
ลูกปั้นเก๊ตั้งอยู่แบบนี้
ไม่
เดี๋ยวดูก่อนว่าอันน่าจะยัง เฮ้ย เฮ้ย สี่ช่องว่ะทุกคน โอ้โห
เจ็บ
อะไรเนี่ย เชือกอีกแล้ว ได้บ่อยจังวะเชือกเนี่ย เดี๋ยวขอรีใส่กระสุนแป๊บนึง ใส่กระสุนเสร็จแล้วก็เราไปเคลียร์บอทเลยดีกว่าทุกคน ยิงโคตรแรงไอ้พวกเนี้ย
โอ้ย ตายก็ดี
ไอ้บอสอ่ะ ยิงบอสยัง
ไม่มีบอสหรือเปล่าพี่ มีบอสด้วยเหรอ ไม่ได้ยินเสียงเลยนะ ฟาร์มไปก่อนครับทุกคนจังหวะนี้ เน็ตก็ช้าเหลือเกิน อะไรเนี่ย เดี๋ยวดูเน็ตแป๊บนึง <laughs> เออ โอ้ ได้ของทองมา โอเค เอาไหนอะผมยังไม่ได้ใส่เหรอ เอ้ย เน็ตเป็นไรเนี่ย เอ้า ก็ใส่มาแล้วนี่ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ลูกอยู่เหมืองอยู่เหมืองออก
เออ
ก็ดู
บ้าบอใช่ไหม เดี๋ยวขอผ่าตัดก่อนนะทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวมาเปิดกุญแจห้องนี้หน่อย ซื้อมาได้นะทุกคนกุญแจห้องนี้บางทีไนท์ชอบวางให้อยู่นะ ซีดีด้วยนะทุกคน เราฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้ เนี่ยข้างนอกเสียงปืนดังอยู่ ผมว่าข้างนอกเนี่ยน่าจะไม่เข้าด้านในแล้วแหละ เขาน่าจะเล่นอยู่ข้างนอกอะ ฟาร์มไปเรื่อยครับตอนนี้ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน ปืนอะไรวะ โอ้ ยู เอ็ม พี อุ้ย พันท้ายนี่แพงนะทุกคน
น้อยนะ
เงินน้อย โอเคพี่
ไม่มียาแดงบ้างวะ
ตอนนี้พวกผมเนี่ยจะจะวิ่งไปเล่นข้างนอกนะ เพราะว่าด้านในไม่มีใครเข้าเลย มันเงียบมาก โอเค โอ้โหเขายิงอะไรกันวะ อ๋อเขาออกกันไปแล้ว เดี๋ยวฟาร์มใกล้เสร็จแล้วพี่ เดี๋ยวตามไป เฮ้ย
วันสุดไหนวันสุดไหน
ไป
เออเขายิงกันแล้ว ไนท์เหรอ น้องฟิล์มบอกว่าไนท์นะ
มันมีสองปืน
โอเค โอเค
เป๋าซีซี หรือว่าหัวเมลอนวะ
โอ้บะ กระเป๋าซีซีเลยเหรอ ผมว่ายังฟาร์มชิวๆเลยนะ เขาไปบวกกันเต็มเลยอะ ฉีดยาแดงก่อนแล้วกัน
ไม่หัวไหนก็เมลอนน่ะ สองอย่างนั่นแหละ
โอเค โอเค
ตายเอาเข้าหน้าตายสัตว์อู้จอดเนื้อเข้าหน้าวะ
<laughs> น้องฟิล์มเอาเล่นจอดเหนือเลยวะ อุ้ย อันนี้สไนบอท มา เราวิ่งมาช่วยข้างนอกกันดีกว่าทุกคน
เฮ้ย
เอ้ยฝั่งนู้นก็ยังยิงอยู่เลยอะพี่
นาปะ
ตรงเออใช่ลงนานอะ
ที่ตรงหน้ามี
โอ้ยมัน มอง
เอ้ยไม่มียาแดงว่ะ
เดี๋ยวเราต้องมาวิ่งดูฝั่งนี้นะน้องฟิล์มยิงยิงได้ไปเมื่อกี้ อยู่ไหนจ้าที่รักจ้า พี่เอาลูดขามาเสิร์ฟแล้วจ้า ใส่กระสุนรอละกัน จังหวะนั้นจังหวะนี้
มันบวกกันตรงไหนวะต้อง
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่นู่นไงยังยิงอยู่เลย
มัน
ออกกระเป๋าหรือเปล่าพี่ นู่นลงนานเหรอ
หรือเปล่า
มันต้องดักแน่นอนนะพวกนี้นะ ดักอยู่ไม่ก็แถวนี้แหละ แถวแถวนี้แถวแถวนี้แน่นอนผมรู้เลย
มีช่อง
เชื่อผมเชื่อผมเดี๋ยวผมมาเช็คตรงเหมืองนะพี่ เฮ้ย มีเสียงหน้าผมปะ
โอ้เหี้ยเมลอน
เฮ้ยอันนี้วิ่งแปลกๆวะพี่ ว่าน้อง
เข้าแตกล้ม
สวยน้องฟิล์ม
ซ้ำตายมันมันพยาบาล
น้องฟิล์มยิงไปอีกนะ เฮ้ยอะไรวะข้างหน้าเนี่ยเฮ้ยเนี่ยพี่คน นี่แน่น็อกน็อกสามตายพี่สามตาย ตายไปหนึ่งตรงนี้ตายไปหนึ่ง โดนผมลูดขาไปซัมโบซัมเบะ
อะไร
ใส่
อยู่
ที่กลัว
กระสุนผมใส่ใส่กระสุนนะ เฮ้ยมีเสียงอีกมีเสียงอีกพี่
อยู่ใต้มีตัว
มีเสียงหน้าผมอีกผมเอาแก๊สปาไป
มีเลยเหรอ
ระเบิดมันมันมีเลยน้องปาระเบิดไป
โอเคเดี๋ยวพยาบาล
เออนี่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  ตายตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งมันตายเลย
ตายเลย
ตายอีกหนึ่งอุ้ยตรงนี้ศพเต็มเลย
พยาบาลยังน็อก
ในเรื่อง
แถวนี้ศพเต็มเลยทุกคนใช่
เอ้ยมันวิ่งมาแล้วเอาบอด
ศพโคตรเยอะอุ้ย
เอามันพูดกับเพื่อนเหรอ
ในนี่อีกสอง
เอาบอดแต่สัตว์
โอ้บีเก้าศูนย์ด้วยเนี่ย โอ้นี่กระเป๋ารัดว่ะ โอ้อะไรเนี่ยปืนสายข่าว กระเป๋าว่าโอเคแต่ปืนนะไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะ อ่ะรีกระสุนก่อนละกัน ผมยิงไปสองแล้วนะทุกคนตอนนี้ น้องฟิล์มยิงแตกไป นี่มันมาเล่นกันอยู่ฝั่งนี้เต็มเลย
คนหรือบอท
ว่าทำไมมันเงียบๆจัง
คนหรือบอท
นี่พี่เมาเดินมาเก็บแล้วนี่ซอฟปีเต็มเลยนี่
คนหรือบอท
เดี๋ยวผมเช็คจุดออกก่อน
เออไม่ตอบวะ
เผื่อยัง นอนอยู่ตรงนี้ ตรงจุดออกนี่เคลียร์นะตรงเหมืองเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวใส่กระสุนรอก่อนนะทุกคนนะ
ปืนหมดปืน
อันนี้ศพฟรีไม่มีปืนแต่มีกระเป๋ารัดโอ้หมวกสี่ด้วยว่ะ
เอ้ยเจอญาตินิกว่ะ
เอ็มสิบสี่เจอญาติผมเลยอ่ะพี่
จัง
<laughs> เจอญาติผมอ่ะ เอ็ม วี ไฟเหมือนกันเหรอฝั่งนั้น เอ๊ะอันนี้กระเป๋ารัดคนไทยด้วย
แต่มันก็คือว่ากระเป๋าก็กูกระเป๋ารถด้วย
เนี่ยเขามาเล่นกันตรงนี้เต็มเลยอะ
มาแล้ว <coughs> มายิงพยาบาลนะรู้วะ
ตอนนี้เราแยกกันอยู่นะทุกคนนะ ตัวนี้ที่ผมยิง
อย่าง
โอ้เก็บ
เอ้ยเก็บ
ไป
ป้ายมาด้วย
ตีใจ
เก็บศพให้ละกัน
ผมไม่เอาปืนไปนะปืนสายขาวผมจะเอาแต่กระสุนไปนะทุกคน อุ้ย อ๋อมีของทองในกระเป๋านี่ว่า เอาใส่เซฟเลย
โอ้ยข้านอนอะไรของมัน
เนี่ยพี่เมามาเก็บละ
เก็บศพให้ด้วยเด้อ
ใครตายวะ
ตอนนี้มีคนตายแน่นอน
<laughs> น้องฟิล์มมาบอกอยากให้ไปเล่นพยาบาลนะทุกคน
เอ้า มีแต่บอทว่ะตรงนี้
โอเคเดี๋ยวเราเก็บของกันไปเลยนะทุกคนจังหวะนี้ โอ้อิ่มเลยว่ะศพฟรีเยอะแยะ โอเคมาดูตัวนี้กันต่อปืนอะไรวะ โอ้ เอ็ม ซี เอ็กซ์ ว่ะโอ้ เอ็ม พี เอ็กซ์ ด้วยปืนดีจัดทุกคน มากระเป๋าก็ใหญ่สวยเลย อิ่มเลยเนี่ยเกมนี้นะ แหมรูดขานี่มันดีจริงๆว่ะ อ๋อมีเกาะด้วยอ๋อ เอ็ม หกสอง ว่ะทุกคน เอากระสุนโอ้อะไรเนี่ยเจาะเนื้อ
มันปามพยาบาลไป
เจาะเนื้อ เอาเจาะเนื้อมาเล่นเลยเหรอเพื่อน ทิ้งทิ้ง ดูได้ในสายยงบาเนี่ย อืมแม็ก ห้าสิบ โอเค ใส่เข้าไป ผ่าตัดนี่ก็ใส่ไปเอาไปขายได้ทุกคนผ่าตัดเนี่ย
ตอนนี้เธอไปอยู่ที่ไหน
จึ๊บโอเค ป่ะสโคปสองก็มีว่ะ
แล้วมันยังน็อกอยู่ด้วยนี่
สโคปสี่ จัดของก่อนนะทุกคนตอนนี้ขอเคลียร์ของสักแป๊บหนึ่ง
โซนหลังนี้แน่เลยว่ะ
ทิ้งใส่ไป อืมผ่าตัดแปดนี่ยังเต็มอยู่เลยอ่ะผมอยากเอาไปขายวะ
มันต้องมีตัวออกเลยว่า
อืมจัดไม่ถูกเลยทีนี้
ไม่มันก็อยู่ปั๊มอ่ะ
ถอดของแต่งมาแล้วกันดีไหมหรือว่ายังไงดีวะทุกคน เออถอดไปแต่ว่า M M เอ็ม พี เอ็กซ์ ก็แพงอยู่นะ อ่าเออเราถอดของแต่งก็ได้
เองว่า ไม่ไหววะ
อู้กระสุนสี่ด้วยวะทุกคน เจ็ดเคเอาเรื่องจัด อืมเก็บไม่ถูก อะไรวะนะ เนี่ยผมเอา M เอ้ย พี เก้าศูนย์ ไปให้พี่เมาแล้วนะ
วิ่งดีนะไอ้เหี้ยมันเดินมันเดิน
พี่เมาได้ศพฟรีไป ชับโอเค
นี่มันมีอยู่การตีตัวไปว่าไอ้
น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน ตอนนี้เก็บของเสร็จแล้วทุกคนนะพี่เมาสับให้เรียบร้อยครับ เราไม่ต้องเดินไกลให้พี่เมาสับให้ เดี๋ยวเรารอออกกันเลย อืม เกมนี้ออกประมาณสี่แสนสองทุกคน หวานเจี๊ยบเลย อิ่มจัด เขายิงตั้งกันไว้ด้วย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เอาไซก้ามา นี้ เอ็ม สิบสี่
ไม่ดีกว่า
โอเค เกมนี้เราออกอย่างปลอดภัยทุกคนยิงไปสองคนนะครับ สี่แสนหกหมื่นสี่พัน ครับทุกคน ไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่า ทุกคนไป ดูดิ รอบนี้เกิดไหน โอ้ เกิดใกล้อยู่ เกิดใกล้หนึ่งนาทีอย่างนี้ พี่แบงค์แกวิ่งไปหลัง นะเราไปเปิดประตูรอเลย เกิดดีจัดสองเกมแล้วทุกคน เกิดใกล้ๆ อุ้ย
อุ้ย
สไนสไน
สี่สอง
ระวังระวัง โอเค ปากแกดักเหมือนเดิมครับทุกคน
เราปาเกตแล้ว
นี่นี่นี่เดี๋ยวไปไปก็ได้น้อง อ๋อฟิล์มปลาแล้ว โอเค โอ้ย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 
ใครมันไม่ยิงบอดนี่
โอ้มันแอบอยู่ตรงนี้เลย หาแก๊สก่อน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ย
ไหนอะ
พี่แบงค์ยิงตัวแล้ววะ เอาเรื่องเกินพี่ผม โอ้โห รอบนี้น่าจะเดือดทุกคน ดูดิ ปืนดีๆทั้งนั้นเลยอะ เอ อาร์ โฟร์ ตรงเรดาร์เขายิงกันอยู่นะ
มึงขึ้นน้อยๆมาดิวะ
เออ ขึ้นมาดีวะ โดนน้องกูยิงแน่ ขึ้นมาดีวะ เดี๋ยว standby ประตูไว้ให้ครับ เฮ้ย ประตูเปิดแล้ว ผมปา smoke ปา smoke ปาอยู่ปาอยู่ ปาแล้วปาแล้ว
อีกตัวในน้อยให้โดดลงมาโดดระบอดวะ
ไปไปไปมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เข้าข้างใน เปิดประตูแล้ว ผมเข้ามาแล้วนะ ฉีดยาเขียวก่อนทุกคน โอ้
เฮ้ยใครปิดประตู
เปิดได้เดี๋ยวเปิดได้
โอ้โอ้เบิร์นก็พับอีก ชีวิตกู เสียเวลามากเลยกับพวกพวกบอทเนี่ย ยิงโคตรเจ็บ เดี๋ยวฉีดยาเขียวก่อนทุกคน อ่า โหดร้ายชิบหาย มีบอสหรือว่าเกมนี้ บายบายบาย เปิด safe เปิด safe เปิด safe
มีบอสเปล่าวะ
มีมีมี
มีนี่หว่า
มีมี
มีบอส มีบอสนะครับเกมนี้ทุกคน
เอ้ยขอกาไฟสักรอบดีกว่าวะ
เออ ผมเปิด safe หลังยิงกันนะ
เปิดมานะ
safe หลังของฉั
เซฟล่างแล้วกัน
น safe หลัง
เฮ้ยมันตั้งโชว์อยู่เลยวะ
โอ้ พี่แบงค์ได้ของแดงอีกแล้ว
เมื่อกี้
นี่แบงค์ได้ของแดงว่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยของผมมีลุ้นว่ะ ว้าดูปันเกอีกแล้ว เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยแม่งออกสองชิ้นชิบหายแล้วกดออกเลย
ฮะ
ไป
จริงเหรอ
แบ่งให้เพื่อนดิวะ อ่า แบ่งให้เพื่อนแล้ว
<laughs> แบ่งให้เพื่อน
เดี๋ยวผมเอาไว้ตอนไว้ข้างล่างก่อนแล้วกัน
ของแดงออกสองชิ้นว่ะ
ไม่ก็ให้เพื่อนไปก่อนเลยเผื่อตายไง
เออ
เออแกก็วิ่งลงมาเก็บดิผมจะซ่อนไว้
ก็ให้คนอื่นไปก่อนเลยผม
<laughs>
เอ้
ไม่เอา
ย
ผมรวย
อะไรอะไร
เออ
ให้ใครให้ตะเมาอะตะเมาจน
<laughs> น้องผมไม่พูดตรงๆเลยอ่ะ
อยากรวยก็ทำมาหากินดีวะ
<laughs> ก็หยอกกันนะก็หยอกกันนะทุกคน ก็พูดเล่นกัน
ใช่ไหมมันเนาะ
ไอ้แบงค์แม่งได้สองชิ้นเลยว่ะ เอาเรื่องว่ะ
ใครกดออกวะเราเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ
เมื่อกี้ไม่ได้ดูเลย
อืม
ใช่ใช่กดออกไปตั้งนานแล้วพี่
เคลียร์บอลยังนี้
กดออกกลาง
ยังรีตัวอยู่
มีฝั่งไหนกดวะ
ไม่
อืม ไม่ได้ดูอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวฟาร์มก่อนแล้วกันตอนนี้ แล้วก็ไปเคลียร์บอสนะทุกคน
เคลียร์บอลให้ ลูกกระสุนมันเหลือ
อืม ลูกกระสุนมันเหลือว่ะ
ตายปะวะ เฮ้ยใครเปิดวะ
เดี๋ยว ดอทนี้แพงนะทุกคน สามพันสี่พันอยู่ พี่แบงค์ระวังนะพี่ เดี๋ยวผมไปช่วย เดี๋ยวผมไปช่วยพี่ ผมไปช่วย มีเวียดได้ด้วยว่ะ ไหนไหนอยู่ไหน บอสอะอยู่ไหน เดินมาบอสมา
ไอ้เหลืองเข้ามานะ
โอเคพี่ โอ้โอ้โอ้อะไรวะน่ะสองคนอะไรอ่ะ ก็แย่ง <laughs> ก็แย่งเปิดเล้ากัน <laughs> สองคนนี้ก็แย่งเปิดเล้ากัน
บอสอยู่ข้างล่าง
โอเคพี่ เดี๋ยวผมรูดขาเอง
เอ้ยยิงเลยยิงเลยไม่มีกระสุนว่ะมีแต่กระสุนห้าว่ะ อืม
เดี๋ยวผมรูดขาเองเดี๋ยวผมรูดขาเอง อีอีอ
เราไม่เราไม่
ีอีลอมลอมลอม
เฮ้ยแม่งบอสล้มเฉยเลย
<laughs> ลอม ลอมหมดเลย
ลูกน้องมันตายหนึ่งตัว
<laughs>
หมดแล้ว
ลูกน้อง
ไอ้เหลืองเข้ามานะระวัง
บอสโดนรูดขาไปทุกคนนี่แฮ่ บอกแล้วอย่าดูถูกจอเนื้อหนูท่อไม่ต้องพาอะไรเยอะแยะ
ผมไปซ้ำกล่องมันมาเมื่อกี้
เฮ้ยข้างนอกปลาสโมกอะพี่
อะไรวะ เทปอื่นไม่ออกเลยเหรอ
อืม เจ็บร่างกับเกลือ เกลือจัดเลยไปออกห้องฟ้าพี่แบงค์สองชิ้นเลยเหรอวะ
เปิดกลางดักแม่งดิ
เดี๋ยวรีโตก่อนนะทุกคนนะ
ไปนอกไปนอกเดี๋ยวมาดีกว่าไม่มีคนเนี่ยเห็นไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
กดเดี๋ยวก็กดดิ
อย่าพึ่งพี่ผมยังไม่เก็บของเลย อ้าวชิบหายแล้ว ผมยังไม่เคลียร์ของบอสเลยอ่ะ พี่แบงค์สับออกแล้ว ไม่
มาแล้ว
เดี๋ยวไป เดี๋ยวเราไปเก็บศพบอสอย่างเดียวก็ได้ทุกคน
แกไปเคลียร์บอสยัง กดออกไปแล้ว
นี่
ยัง
ผมกำลังมาเคลียร์อยู่พี่ เคลียร์ของบอสก่อนโอ้
ลูก
เอ็ม เค ว่ะบอส เอ็ม เค เลยว่ะ
ไม่ใช่ของบอสโอเค
โอ้เอาเรื่องเกินบอส เอ็ม เค เลยอะ
เดี๋ยวผมไปเคลียร์บอทข้างล่าง
อืมแม็กห้าสิบด้วย เราต้องรีบออกนะทุกคนพี่แบงค์ได้สองชิ้นนะ เราเขาไปเคลียร์บอทกัน
หมดสัตว์กระสุนหน้ากู
ผมเก็บของไปก่อนรอบนี้ตอนนี้ ดูดิเผื่อมี อาร์ พี เค หรือเปล่า โอ้อันนี้ก็ วี เอส ว่ะเก็บไม่ได้แล้ว
สองนาที
อุ้ยเก็บแม็กไปแล้วกัน น่าจะทันอยู่ทุกคนน่าจะทันอยู่ ปรับ magazine ก็แพงนะทุกคนนะไม่ต้องสงสัยนะว่าเก็บแม็กทำไมแม็กมันแพงด้วยนะ บี เอส อะ กินน้ำก่อน อืมเหลือกี่วิวิเหลือกี่วิวะ
นาทีครึ่ง
นาทีครึ่งโอเค เหลือหนึ่งนาทีครึ่ง เก็บไปเก็บไปหมดเก็บอะไรได้ต้องเก็บไปหมด อันนี้ปืนอะไรวะ เอ เค เอ็น เอ้ย เอ เค เจ็ด ซี เอ็น เดี๋ยวผมนั่งดักตรงประตูแตกเลยละกันนะทุกคนนะ ฝั่งโน้นเขาดักหนึ่งนาทีกันอยู่
ชีวิตแล้ววะ
โอ้โหยิงกันอยู่เต็มเลยฝั่งโน้น ห้าสิบเก้าวิ เดี๋ยวห้าสิบเก้าวิพี่
ไอ้บอท ยังไรนี่แม่ง
ห้าสิบวิห้าสิบวิ
เฮ้ยยังไม่เอาของแดงเลย
ไปไปไป ไปออกกันเลยทุกคนมาเร็ว ปรับ สามสิบ สามสิบวิ เราต้องคอยบอกเวลาให้เพื่อนด้วยนะทุกคนเวลาเราอยู่จุดออก ยี่ห้ายี่ห้า ยี่สิบยี่สิบ สิบห้า สิบห้าวิ
อะไรอะไรพวกโง่
สิบวิสิบวิ นี่เราได้ เอ็ม เค โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ โอเกมนี้เราก็ออกได้ สองแสนหก ทุกคนอิ่มแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว การเล่นหนูทองเราไม่ต้องพาอะไรมากโอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ